รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
รายได้มันไม่พอกับค่าใช้จ่าย คณะกรรมการกองทุนนี่ก็เล็งเห็นว่าถ้าเรามีเงินก้อนนี้นะครับเอามาให้สมาชิกได้หยิบยืมนะครับอันนี้มันก็ จะทำให้แก้ปัญหา บรรเทาทุกข์นะความเดือดร้อนไปได้เยอะนะครับ
ตอนแรกพี่เปิดร้านอาหารตามสั่งวันหนึ่งมันได้กำไรวันละไม่ถึงพันใช่ไหมคะ ทีนี้เรามีหนี้นอกระบบดอก20%
โอ้โห
เราหาทางออกไม่ได้มีที่เดียวที่เรายืมได้ง่ายๆก็คือต้องหนี้นอกระบบ อายคนด้วยเวลาเขามาทวงหนี้ไม่ได้เขาก็ต้องด่าเรา
เขาด่าเลย
แน่นอน
กองทุนหมู่บ้านกองทุนเพื่อการปลดหนี้ กองทุนหมู่บ้านคลายทุกข์สุขกันทั้งหมู่บ้าน
สนับสนุนโดยสำนักงานกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองแห่งชาติ สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการกองทุนหมู่บ้านมั่นคงชุมชนเข้มแข็งอย่างยั่งยืนรายการที่จะพาคุณผู้ชมมาสัมผัสกับความสุขของพี่น้องประชาชนกับเรื่องราวของวิถีชีวิตการสร้างอาชีพสร้างรายได้ความมั่นคงสู่วิถีแห่งความยั่งยืนนั่นเองครับซึ่งสนับสนุนโดยสำนักงานกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองแห่งชาติและวันนี้ครับพาคุณผู้ชมเดินทางมาถึงจังหวัดขอนแก่นครับดินแดนแห่งเสียงแคนและดอกคูณและวันนี้ครับผมพาคุณผู้ชมเดินทางมาที่ชุมชนหัวหนองอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นกับเรื่องราวของกองทุนหมู่บ้านที่จะพาคุณผู้ชมไปเรียนรู้เรื่องราวของการปลดหนี้นอกระบบให้กับคนในชุมชนทำให้คุณภาพชีวิตของคนที่นี่ดีขึ้นเรื่องราวจะเป็นอย่างไรน่าสนใจขนาดไหนใครที่มีเรื่องราวใกล้เคียงกันแล้วก็วันนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดครับกับกองทุนหมู่บ้านชุมชนหัวหนองอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นตามผมมาเลยครับ ที่อยู่ข้างๆผมตรงนี้ครับท่านเป็นประธานกองทุนหมู่บ้านชุมชนหัวหนองคุณสุภวัฒน์ฟังธรรมมงคลหรือคนแถวๆนี้เขาเรียกกันว่าพี่วัดสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณจ๊อบสวัสดีครับ
สวัสดีครับโอ้โหต้องบอกว่าวันนี้มากันอุ่นหนาฝาคั่งอบอุ่นเลยทีเดียวเอ้ากลับประเด็นเลยดีกว่าครับเริ่มต้นขึ้นมาได้ยังไงที่มาของกองทุนหมู่บ้านของเรามันมาจากตรงไหนครับเชิญครับ
กองทุนหมู่บ้านหัวหนองนะครับได้รับเงินทุน นะสนับสนุนจากรัฐบาลเมื่อ 2544 หมู่บ้านละ 1 ล้านบาทเราเริ่มต้นสมาชิกด้วยจำนวน 214 คนจากที่ไม่เคยมีประสบการณ์เลยในชุมชนของเราไม่เคยมีสหกรณ์ไม่เคยมีองค์กรใดๆทั้งสิ้นกรรมการที่ได้รับการแต่งตั้งครั้งแรกจำนวน 15 คนเราก็มาประชุมกันปรึกษาหารือกันเพื่อที่ต้องการที่จะหาจุดเริ่มต้น ในการที่จะจัดตั้งนะครับเดินทางกันไปในชุมชนหรือหมู่บ้านข้างเคียงเพื่อไปศึกษาดูตัวอย่าง
ครับ
นะครับว่าเขาตั้งกองทุนกันแบบไหน
ในอดีตก่อนที่จะมีเรื่องราวของกองทุนหมู่บ้านเข้ามาเนี่ย
ครับ
ปัญหาการเงินของพวกเราเป็นยังไงบ้างครับ
คุณภาพนะครับชีวิตของชาวบ้านเริ่มต้นจากการทำไร่ทำสวนก็ฝนแรงบ้างนะครับส่วนชุมชนในเมืองเนี่ยประกอบอาชีพค้าขายประกอบอาชีพรับจ้างรายได้มันไม่พอกับค่าใช้จ่าย คณะกรรมการกองทุนนี่ก็เล็งเห็นว่าถ้าเรามีเงินก้อนนี้นะครับเอามาให้สมาชิกได้หยิบยืมนะครับอันนี้มันก็ จะทำให้แก้ปัญหา บรรเทาทุกข์นะความเดือดร้อนไปได้เยอะนะครับ
วันนี้เรามีเงินทุนหมุนเวียนอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้นี่ทั้งหมดแล้วเนี่ยยอดล่าสุดอยู่ที่ประมาณ 3,200,000 โดยประมาณครับ
จากดอกผลที่เราได้รับจากกองทุนหมู่บ้านขึ้นมา
ในปีหนึ่งเนี่ยเราก็จะมีดอกเบี้ยที่เกิดจากการให้สมาชิกกู้ยืมเนี่ยประมาณ 158,400 บาทจุดหลักเราก็นำไปพัฒนาตั้งสาธารณประโยชน์ เอาไปบริจาคให้กับวัดนะครับซึ่ง พื้นที่ของสำนักงานกองทุนเราก็ตั้งอยู่ในธรณีสงฆ์ของวัดบุญบาลประดิษฐ์นะครับคณะกรรมการมีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ว่าถ้าเรามีงบประมาณก้อนนี้เราเอาไปจัดซื้ออุปกรณ์ต่างๆเนี่ยจะเป็นอุปกรณ์การจัดเลี้ยงพิธีการแล้วก็รวมทั้งให้สมาชิกเช่ายืมโต๊ะจีนนะครับเอาไปประกอบอาชีพได้เช่ายืมเอาไปจัดพิธีการต่างๆนะครับจะเป็นงานบุญงานบว ชนะงานขึ้นบ้านใหม่อะไรต่างๆเนี่ยงานแต่งแต่ตัวนี้ก็สามารถแก้ปัญหาเรื่องสร้างรายได้ลดรายจ่ายนะครับแล้วก็แก้หนี้นอกระบบด้วยนะครับผม
ณวันนี้
ก็จะต้องส่งคืนเดือนละ 5,000 บาทนะครับเป็นเวลา 10 เดือน เดือนที่ 11 ดอกเบี้ยร้อยละ 6 ก็คือ 3,000 บาท เดือนที่ 12 ท่านก็เขียนใบคำขอกู้นะครับแล้วก็รอรับเงินกู้รอบใหม่ นะแล้วก็ปลอดการส่งครบรอบ1ปีนะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นการครบ 12 เดือนใช่
มาถึงตรงนี้นี่คืออะไรเอ่ย
ตัวนี้เป็นตารางการส่งคืนเงินของสมาชิกเพื่อความโปร่งใสชัดเจนว่าสมาชิกกู้แต่ละปีกู้จำนวนกี่รายใครได้กู้เงินจำนวนเท่าไหร่เราออกแบบให้เป็นการส่งคืนเป็นรายเดือนฉะนั้น หลังจากที่ขั้นตอนการ จัดส่งสมาชิกในแต่ละปีนะที่ผ่านมาเนี่ยก็คือหมายถึงว่าครบถ้วน 100% ตัวนี้เป็นข้อเด่นของกองทุนหัวหนองนะฮะฉะนั้นเราก็จะต้องแสดงบัญชีแบบโปร่งใสกรรมการทุกท่านจะต้องรับรู้เพื่อเป็นการันตีว่า เงินไม่สูญหายนะครับ
ปล่อยกู้100ได้คืน 100%
ถูกต้องครับ
อันนี้คือจุดเด่นเราเลยเพราะว่าคนที่นี่มีสัจจะ
ถูกต้องครับ ใช่
คนที่นี่รับปากยังไงทำอย่างนั้น
ใช่ครับ
นี่คือข้อเด่นข้อดีของเรานั่นเอง จากสิ่งที่เราได้เห็นทั้งหมดทั้งมวล ในฐานะประธานคิดว่าเรามีความพึงพอใจกับสิ่งที่เป็นอยู่ในปัจจุบันแล้วหรือยังครับ
ก็พูดถึงว่าในระดับหนึ่ง นะครับก็ถึงแม้ว่าผลงานจะดีขนาดไหนเราก็ยังไม่หยุดนิ่ง ยังจะหาโอกาสพัฒนาให้ก้าวหน้า มากยิ่งขึ้นต่อไป
เอาในมุมของเราเราคิดว่ากองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองมีความสำคัญแล้วก็เป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนยังไงบ้างครับ
มันดีมากๆครับถ้าเรารู้จักใช้ สร้างความสำนึกให้กับชุมชนนะครับก็คือหมายถึงว่าสมาชิกกู้ยืมแล้วคุณก็จะต้องทำตามสัญญานะครับส่งคืนตรงเวลา กรรมการก็จะต้องมีความรับผิดชอบ เพื่อรักษา เงินก้อนนี้นะครับส่งต่อไปให้ ลูกหลานในอนาคตจากความตั้งใจของคณะกรรมการกองทุนชุมชนหัวหนองก็ถือว่าสามารถเป็นต้นแบบ นะครับให้กับ พี่น้องกองทุนทั่วประเทศนำเอาไปใช้ก็พยายามช่วยกันรักษาเงินก้อนนี้นะครับให้อยู่ยืนยาวตลอดไปเพื่อให้ลูกหลานในอนาคต
เอาละครับขอบคุณมากๆเลยทีเดียวเห็นบอกวันนี้มีตลาดเป็นย่อมๆมาข้างหน้าด้วยเดี๋ยวพาผมไปเดินเยี่ยมชมตลาดหน่อย
ใช่ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
โอเค อร่อยมาก
อร่อยเนาะ
สวัสดีครับแม่ปักทำเองเลยหรือเปล่าเปิดโชว์ให้ดูหน่อยเปิดโชว์สักหนึ่งอันนี่สูตรเด็ดเคล็ดลับของเราคือยังไงครับแม่ประคอง
เราจะเคี่ยว กะทิก่อนแล้วก็เอาข้าวไปผัดแล้วถึงมาใส่น้ำตาลทีหลัง
ข้าวหนึบถั่วมันกล้วยหวานพูดง่ายๆว่ามันคือการแบ่งปันเกื้อกูลซึ่งกันในชุมชน
ครับผม
ในขณะเดียวกันแขกไปใครมาเข้ามาปุ๊บมาดูงานกับเรานู่นนี่นั่นเราก็ทำแบบนี้เลี้ยงเขา อันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากจากฟังเรื่องราวความสำเร็จทั้งหมดทั้งมวลแล้ว ขอไปสัมภาษณ์สักคนหนึ่งแนะนำใครดีครับที่อยากจะให้ไปดูว่ามันพลิกวิกฤตพลิกชีวิตเขายังไงได้บ้าง
ใช่วันนี้นะครับ เราก็จะมีเคสตัวอย่างนะครับ จะแนะนำคุณเหมียว อารีรัตน์โนทิงนะครับวันนี้ก็จะมาโชว์โต๊ะจีน
เฮ้ยโต๊ะจีน
โชว์โต๊ะจีน
นี่เดี๋ยวต้องรอดูหน่อยเพราะว่า
ได้นำอุปกรณ์ที่บริหารโดยกรรมการกองทุนหมู่บ้านเพื่อนำเอาไปประกอบอาชีพสร้างรายได้ ลดรายจ่ายแล้วก็แก้ปัญหาหนี้นอกระบบด้วย
คุณอารีรัตน์โนนทิ้งนะหรือพี่เหมียวสวัสดีครับพี่เหมียวสวัสดีครับ
ดีค่ะ
บรรยากาศแบบนี้นี่คิดถึงมากนั่งโต๊ะจีนไม่ได้ไปกินโต๊ะจีนแบบอารมณ์แบบบ้านๆแบบนี้มันยาวนานแล้ว
ค่ะ
เรื่องราวของโต๊ะจีนเริ่มต้นขึ้นมาได้ยังไงครับ
ตอนแรกพี่เปิดร้านอาหารตามสั่งวันหนึ่งมันได้กำไรวันละไม่ถึงพันใช่ไหมคะ ทีนี้เรามีหนี้นอกระบบดอก20%
โอ้โห
บางวันมันก็ต้องควักทุนขาดทุนมั่งกำไรมั่ง ทีนี้เราหาทางออกไม่ได้มีที่เดียวที่เรายืมได้ง่ายๆก็คือต้องหนี้นอกระบบ
ง่ายที่สุดแล้ว
ง่ายที่สุดแต่ว่ายิ่งยืมไปหนี้มันก็ต้องพอกพูนขึ้นเรื่อยๆ
ทบทบ
ใช่ถ้าเราหาไม่ได้
ทบ ทบตอนนั้น
แล้วที่แน่ๆคือ อายคนด้วยเวลาเขามาทวงหนี้ไม่ได้เขาก็ต้องด่าเรา
เขาด่าเลย
แน่นอน
ตอนนั้นเครียดไหม
เครียด จนมีกองทุนหมู่บ้านพอดีกองทุนหมู่บ้านเขามีโครงการให้ยืมครั้งแรก ที่เราเป็นสมาชิกกองทุนหมู่บ้านให้ยืม 20,000 พี่ก็เลยเอาเงินตัวเนี้ยไปใช้หนี้แล้วก็เริ่มทำมาค้าขายต่อไปแต่เราทำไมไม่หาอะไรที่เราทำให้มันได้มากกว่านี้พี่ก็เลยขอให้ประธานชุมชนนะว่าขอให้มีอุปกรณ์สำหรับทำโต๊ะจีนให้หน่อยได้ไหมพี่จะได้มายืมโดยไม่ต้องมาลงทุนแล้วเราก็ได้มายืมตัวนี้เวลาเราออกงาน แล้วก็เป็นโต๊ะจีนที่มีราคาเช่าที่ถูกที่สุด
ยังไง
แค่70 บาทค่ะ
70 บาทเช่า
ใช่ค่ะทุกอย่างทั้งเครื่องครัวทั้งอะไรด้วยทุกอย่างถ้าเป็นที่อื่นนะเรทขั้นต่ำอยู่ที่100หรือ120คนอื่นเขาก็มายืมได้ไม่ใช่มีแต่พี่คนเดียวนะ ในหมู่บ้านเนี้ยถ้าใครมีงานบุญงานบวชงานอะไรก็มายืมที่นี่คือทุกอย่างอยู่นี่มีพร้อมหมดค่ะก็ถึงว่ามันดีมาก
ในฐานะที่เราเคยเจอความยากลำบากมาก่อนความเครียดคนมาด่าถึงหน้าบ้านมาแล้ววันนี้บอกเพื่อนๆที่กำลังประสบปัญหาแบบนี้ให้เข้ามาหากองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมือง
ทุกคนที่หาทางออกแบบพี่ไม่ได้คือถ้าเราไม่มีที่มาที่ไปจริงๆให้เราเข้าไปหากองทุนหมู่บ้านของแต่ละเขตนะคะคือไปขอคำปรึกษาว่าเราอยากจะทำแบบนี้มั่ง
แล้วหนีจากหนี้นอกระบบออกซะ
ใช่ค่ะ
หนี้นอกระบบนี่มีแต่ทบมีแต่คูณมีแต่ทบมีแต่คูณขึ้นไปเรื่อย
ใช่บางคนยืมแล้วหนีก็มีอยู่บ้านไม่ได้ เรายังอยู่ได้เพราะว่าเรายังมีอาชีพ
เข้ามาหากองทุนหมู่บ้านในชุมชนของคุณเรามาขอคำปรึกษาเพราะเขาอยู่กันแบบญาติมิตร
ใช่ค่ะ
เป็นพี่เป็นน้องกันเนาะ
ขอคำปรึกษาได้
เอาล่ะคุณผู้ชมนี่คืออย่างหนึ่งของคนสู้ชีวิตที่ได้รับการสนับสนุนโดยสำนักงานกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองแห่งชาติคนขยันมาเจอเข้ากับแรงสนับสนุนดีๆชีวิตก็รุ่งโรจน์เลย
เดี๋ยววันนี้จะมีอาหารให้ชิมด้วยนะคะ
อุ้ยจริงหรือเปล่าฮะ
ค่ะ
ขออนุญาตเลยไม่ได้กินอารมณ์แบบนี้มานานแล้วงั้นเดี๋ยวจัดเลยนะฮะ เป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชมครับกับกองทุนหมู่บ้านชุมชนหัวหนองอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นชุมชนที่มีการบริหารจัดการกองทุนด้วยตัวเองช่วยเหลือสมาชิกให้สามารถปลดหนี้นอกระบบได้มีอาชีพที่มั่นคงมีรายได้ที่ยั่งยืนและที่สำคัญคือทั้งหมดทั้งมวลอยู่กันด้วยความสุขนั่นเองท้ายสุดนี้ครับขอขอบคุณสำนักงานกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองแห่งชาติแล้วกลับมาพบกับรายการกองทุนหมู่บ้านมั่นคงชุมชนเข้มแข็งอย่างยั่งยืนได้ใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้ต้องลาทุกคนไปก่อนสวัสดีครับ